มันบ่ได้ก่ออันนั่นเด้ มันก่อหำเจ้าเด้ นี้เรากำลังหลงป่าอยู่นะครับ กำลัง
ครับ
จังไดครับคือ
ผมไอตอนนี้ผมยับไปใช้กับอะไรเดี๋ยวนี้
โอ้ยพุ่นน่ะ
ผมสิร่มคุบเห็ด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นั่นเลย
นี้เรากำลังหลงป่าอยู่นะครับ กำลังหลงป่ามาเก็บเห็ดปวก
ค่อยๆยัง
มาเก็บเห็ดนะครับผม ดูนะครับ
มามาบนทางทางทีครับ
ใส่ครับ
ครับครับครับมองมอง
ปาดที่โทษ
มองตาผมครับ
ปาด
คนครับ
จังไดครับคือ
ผมไอตอนนี้ผมยับไปใช้กับอะไรเดี๋ยวนี้
โอ้ยพุ่นน่ะ
ผมสิร่มคุบเห็ด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นั่นเลย
พุ่นนะครับ
เปิดแม่นหมดเลย
เอาเอาเอาทายผมจังหวะนี้จากจังหวะนี้ พี่ไหม
คือปลดล็อกเลย เอาเดี๋ยวมาเด้อผมสินับให้หนึ่งสอง หนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมกว้าง
เดี๋ยวเอาหมองยากๆกัน
ลุง ลุง
โอ้ เก็บแค่นี้จอ ผมปวดขาแล้วเลย
ปล่อยได้ เป็นแห้งเลยเด้อ
สมใจวะ ไอ้พง
ภูมิใจเลยแหละ
บ่ มีความสุขแฮปปี้
ถึงผมว่าเขามานี่แต่แรกว่าได้ย่างกลับแล้ว
พอยังหันอืมเล็ก โอ้ทาง โอ้อย่าบังบัง
เอาเก็บเอาเก็บ
เดี๋ยวดิ
โอ้ลาเก็บไม่ได้ดอก
ลาเป็นเออ
เอานี่ เอาถ่ายผมท้านี่นะ ว่าในบุ ไปใช้ไว้เลย ปวดขากับ
นี่คือน้ำหมักดอกนึง
เออ อันนั้นนั่น
นี่มันบ่ แม่นบ่ล่ะ ฮะ นี่แม่นบ่นี่
แม่นบ่แม่นเลย เห็นบ่เอาเขียนเขียนเอาเอา
โอ้เดี๋ยวนะพี่น้อง
เห็นยังครับ
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็ดยังน้อยนี่เนาะ
เห็ดปวกครับ
ปวก โอ้ฝนตกความวันนี้เอา เอาบาดฝนก็มาแล้วพี่น้องวันนี้ เอาบาดนี่ ไล่แม่นครับมาหาเก็บเห็ดครับวันนี้ อืม นี่ ไอ้แจ็คกับพ่อเราบ่เนี่ยเอาได้เก็บสมใจแล้ว
เอาดอกตัวนี้ ตัวนี้ก็เอาดอกผม ผมได้เก็บเห็ดแล้ววันนี้พี่น้อง
โอ้ยกูนะ
วัน
ท่าขอท่า เคลียร์เบื้องดีๆเคลียร์เบื้องดีๆ
เดี๋ยวค่ะเอา
ที่เขาต้อง ทำเป็นมาจะเรียนหนึ่งอย่างพร้อมเลย นั่น
หลบฝนนี่ก่อนก็ได้ คุณ เชียงหน้าคุณ
คือแหละทำเพื่อเดี๋ยวให้
ไปเฝ้าเล่นเมื่อเฝ้าเล่นเมื่อ เฝ้าเล่นเมื่อเร็วเปียกฝน
เขียดคน มันจะออกมาเห็นปะ
แม่น
แย่หน่อยแย่
ไปแม่ไปแม่พ่อไปผมเปียกฝนแล้วเร็ว มันบ่ได้ก่ออันนั่นเด้ มันก่อหำเจ้าเด้ ไปพ่อไปเขาห่ม เอาให้ ก่ออีกแล้วนะ